มันไม่ได้มีแค่ซื้อขายนะ มันจะมีอีกอันนึงครับที่เราสามารถทำรายได้แบบทุกวัน และสามารถทำเป็น Passive income ได้ สวัสดีครับ เราก็มาพบกันในคลิปที่ 7 นะครับ ตอนนี้ตอนที่ 7 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ 30 วัน 30 คลิปนะครับ ความรู้อสังหาทริคเล็ก ๆ ที่ผมจะเอามาฝากกันนะครับ วันนี้ครับมีหลายคนถามว่าถ้าเราจะทำอสังหาเนี่ยเป็นนายหน้าเนี่ยมันมีแค่ซื้อกับขายเหรอนะครับ มันไม่ได้มีแค่ซื้อขายนะ มันจะมีอีกอันนึงครับที่เราสามารถทำรายได้แบบทุกวัน และสามารถทำเป็น Passive income ได้นะครับ นั่นคือนายหน้าปล่อยเช่านั่นเองทุกคนงงไหมครับนายหน้าปล่อยเช่าทำ Passive income ได้ไง แล้วก็ทำรายได้เป็นรายวันได้ยังไงนะครับ ลองมาฟังดูกันนะครับนายหน้าปล่อยเช่าเนี่ย เราลองคิดตามนะครับ สมมุติว่าเราอยู่คอนโดเนี่ยนะครับ1คอนโดมีจำนวนห้องเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอัตราการปล่อยเช่าเนี่ยหลายๆคอนโดจะไม่เต็มนะครับเขาก็จะพึ่งนายหน้าครับที่จะให้ช่วยในการหาลูกค้านะครับ แล้วการเป็นนายหน้าปล่อยเช่าเนี่ยพูดได้ง่ายคือเราสามารถใช้สื่อออนไลน์ง่ายๆครับพวก Facebook ต่างๆ LINE ต่างๆนะครับในการทำการตลาด ผลตอบแทนเนี่ยถ้าสมมุติเราหาคนมาเช่าห้องคอนโดได้เนี่ยเราจะได้คอมมิชชั่น1เดือนนะครับสมมุติค่าเช่าเดือนละหมื่นนะครับปกติเนี่ยเราจะต้องเสียล่วงหน้า2เดือนนะครับแล้วก็พูดผิดนะครับ มัดจำ2เดือนล่วงหน้า1เดือนเป็น3เดือนใช่ไหมครับแล้วคอมมิชชั่นในน่าจะได้1เดือน ถ้าเราขยันนะครับ รวมทรัพย์หรือว่ารวมคอนโดไว้เยอะๆนะครับแล้วเราเน้นเนี่ยรวมสมมุติว่าเรามีอาชีพ ประจำงานประจำอยู่หรือเป็นนักศึกษานะครับเราก็รวมคอนโดใกล้ๆมหาวิทยาลัยนะครับเอาไว้ในส่วนของพอร์ตของเรานะครับเราก็ดูไว้ครับว่ามีใครเขาปล่อยเช่าบ้าง ข้อมูลตรงนี้หาง่ายมากครับตามกลุ่มอสังหาต่างๆนะครับที่เขาซื้อคอนโดไว้เพื่อการลงทุนอะไรต่างๆเขาจะมาฝากประกาศปล่อยเช่า เราก็สามารถโทรเข้าไปนะครับขอเป็นนายหน้าปล่อยเช่า แล้วเราก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวเรานะครับมีวิธีการจัดเก็บยังไงแล้วแต่เราเลยนะครับอาจจะเป็นชื่อเบอร์โทรผู้ติดต่อของเจ้าของครับชื่อคอนโดขนาดห้องอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ไปแนะนำบอกต่อครับอาจจะเป็นเพื่อนเราหรือเป็นในส่วนของการเอาไปประกาศในกลุ่มต่างๆหาคนมาเช่าวันนั้นครับถ้าเกิดลูกค้ามาดูห้องแล้วเขาตกลงเช่า เราได้เงินเลยณวันนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีระบบการจัดการข้อมูลที่ดีนะครับปกตินายหน้าเขาเนี่ยจะทำสัญญาปีต่อปีนะครับสัญญาปีต่อปีเขาก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้เรื่อยๆครับสมมุติเดือนนี้เราปล่อยเช่าไป5ห้องใช่ไหมครับเดือนเมษาปล่อยเช่าไป5ห้องสัญญาปีต่อปีปีหน้าของเดือนเมษาเราไปต่อสัญญาใหม่เราก็จะได้คอมมิชชั่นอีก1เดือนเหมือนเดิมนะครับวนลูปแบบนี้ครับถ้าเราทำทุกเดือนเราก็จะมีคอมมิชชั่นที่เป็น Passive income ทุกเดือนแต่เราก็ทำควบคู่กับงานอื่นๆไปได้นะครับตรงนี้ครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆในการหารายได้จากอสังหาครับนายหน้าปล่อยเช่าสามารถทำเงินได้ทุกวันนะครับเอาเวลาว่างที่เรามีครับลองหา ห้องหาคอนโดหรือลองสอบถามคนรู้จักดูนะครับว่ามีอะไรอยากปล่อยเช่าไหมลองเป็นนายหน้าดูครับสามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกำได้นะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆหรือเกร็ดความรู้ดีๆคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันต่อครับขอบคุณครับ